ตัวแล้วที่ต่างประเทศ Samsung Galaxy A56 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ อัปเดตนาน 6 ปี ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัว Galaxy A56 โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีตัวเครื่องขนาด 162.2 คูณ 77.5 คูณ 7.4 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 198 กรัม มีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus มีค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิป Exynos 1580 แรมให้เลือก8 GB กับ 12 GB ส่วนรอมมีให้เลือก 118 GB กับ 256 GB บนระบบบริการ Android 15 ครอบทับด้วย One UI 7 อัปเดตนาน 6 ปี ให้กล้องหลัง 3 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลรูรับแสง 1.8 พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 และเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.2 รองรับ 5G รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth NFC กันน้ำกันฝุ่น IP67 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 45 วัตต์ สมาร์ทโฟน Galaxy A56 มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17,000 บาท และเริ่มวางจำหน่ายที่ต่างประเทศช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ครับ